โอเคครับพบกับ เอ หนึ่งสองห้า ครับ วันนี้เรามาอยู่กับท่อใหม่ของเรา นี่ครับ ท่อน้าแดงสาย สี่ ยังไม่ได้แกะเลย สเต็ปนี้ก็จะเป็นลูก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ก็จะใช้สเต็ปนี้ แต่วันนี้ผมจะมาวัดให้น้องๆดูเลยว่า สเต็ปของน้าแดงอ่ะ ห้าสิบเจ็ด มิล ลูก ห้าสิบเจ็ด กับลูก ห้าสิบหก ว่าเขาใช้คอขนาดเท่าไหร่ ไส้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดู เราจะทำในสิ่งที่ใครไม่ทำกัน ไม่มีผมจะวัดอย่างละเอียดให้ดูเลย วัดยันไส้ปากออกทางเข้า แล้วก็ทางออก เราจะวัดให้ดูหมด โอเค นี่ยังไม่ได้แกะเลยครับ เดี๋ยวเราแกะกันก่อนนี่ครับ ท่อน้าแดงก็จะทรงนี้ จะเป็นสามท่อนครับ มีท่อนนี้รัดสปริงไว้ แล้วก็ท่อนกลาง แล้วก็มาเสียบกับท่อนท่อนปลายเลย นี่ท่อเขาก็จะมีเพจแปะว่าน้าแดงสายสี่ตรงนี้ อันนี้เราจะมาวัดให้ดูเลยว่า ใช้คอตั้งแต่ท่อนนี้ท่อนนี้ แล้วก็ท่อนนี้ใช้กี่มิล โอเค เริ่มจากท่อนนี้กันก่อนเลยนะครับเราจะมาดูว่ามันกี่มิล อ่า คอก็ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดมิลกว่าๆยี่สิบแปดมิลครับ เนี่ยครับ คอก็ประมาณยี่สิบแปดมิล ตีกลมๆไป ยี่สิบแปดมิล สำหรับท่อนนี้ ยี่สิบแปดมิล ส่วนท่อนต่อไปก็จะเป็นท่อนนี้ อันนี้ก็ขยับมาเป็นนี่ครับ สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองมิล อ่า ท่อนนี้ก็ขยับมาประมาณ สามสิบเอ็ด มิล สามสิบสอง มิล แล้วก็มาท่อนก่อนสวมปลาย ตัวนี้ก็จะประมาณ สามสิบห้า มิล อ่า ท่อนก่อนสวมปลาย ก็คือเนี่ยครับ เขาก็จะไล่มาตั้งแต่ตรงนี้เลย แล้วก็มาขยายตรงนี้ แล้วก็มาออกปลายใหญ่ตรงนี้ โอเค คอก็จะประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าทุกการโค้งที่ทำมาน่าจะมีเหตุผลของเขา เกี่ยวกับเรื่องการระบาย แล้วก็ความแรง มา เดี๋ยวเราจะมาดูปลาย ปลายตัวนี้จะเป็นผ่าตะแกรงเปิดนะครับ ก็คือจะประมาณคล้ายๆว่ากึ่งหมกกึ่งเปิด ก็ของน้าแดงเขาก็จะมีรหัสก็คือเป็นรหัส เอส สอง มาเดี๋ยวมาแกะกันสดๆเลย นี่โอ้ สิ่งที่เขาแถมมาก็มี พวงกุญแจน้าแดงสายสี่ อย่างจ้าบอย่างเท่ แล้วก็สติกเกอร์น้าแดงสายสี่ อย่างเท่ แล้วก็นี่ครับ นี่ เวฟร้อยยี่สิบห้า เอส สอง ดังตะแกรงนะครับ ก็สเต็ปห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดก็ของน้าแดงก็จะเหมือนกัน ไม่ต่างกันอันนี้เราจะมาวัด ตรงนี้ส่วนตรงนี้ว่าเท่าไหร่จะมาวัดตรงนี้กันเลยครับ พอถึงท่อนสวมนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบแปดมิลเลยนะครับ สามสิบแปดก็เป็นไส้แป๊บเป็นสามสิบแปด ถ้าสังเกตดูก็จะเป็น สามสิบแปดยาวไปเลยจะเห็นว่าเป็นตะแป๊บยาวมาระยะหนึ่งแล้วก็เป็นตะแกรงปลาย อ่าลองดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะก็จะเป็นตะแกรงตะแกรงจะอยู่ตรงปลายเหมือนแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งก็จะประมาณนั้นนะครับ ท่อนนี้ก็จะเป็นสามสิบแปดมิล แล้วก็เป็นตะแกรงตะแกรงผมไม่แน่ใจว่ากี่มิลแต่ ใหญ่ใหญ่กว่าท่อนสวมนิดนึง น่าจะเป็นสามเก้าสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสวมกันได้แล้วก็ จะมาวัด ตรงปลายกัน ว่าเท่าไหร่ขาออก อ่าก็ออกสามสิบแปดเท่ากับตรงเข้า เนี่ยก็จะเป็นผ่าตะแกรงเปิด ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากฟังเสียงกดติดตามกด subscribe เดี๋ยวผมจะลองให้เป็นคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาวัดกัน ว่าท่อน้าแดงสเต็ปห้าสิบเจ็ดใช้คอกี่มิล ตรงกับความต้องการของทุกคนหรือเปล่าที่จะสั่งซื้อไป แต่ลองดูงานครับ ตรงนี้ก็เป็นงานติดเพจเขามา ก็จะเป็นแดงสายสี่ บอกเลยว่าท่อสวยมาก ก็ใครอยากสั่งซื้อก็ไปเพจน้าแดงเลย ง่ายดี โอเค ก็ประมาณนี้ครับวัดท่อน้าแดงสายทีสเต็ปห้าสิบเจ็ดให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วว่า เราต้องการแบบนี้หรือเปล่าเราจะได้ไม่ต้องไปถามเขาว่าท่อคอกี่มิลครับคอกี่มิลครับตอนสั่งก็คือผมคิดว่าเขาคิดค้นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง เอ หนึ่งสองห้า ด้วยนะครับติดตามเดี๋ยวผมจะทำคลิปเสียงคันนี้ไปใส่กับ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเรานั่นเอง โอเคสวัสดีครับ